สวัสดีคุณลุง สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนนี้มาพามาดูคุณลุง ทำความสะอาด สวนที่ป้าเรียกชื่อมันว่าสวนกุหลาบนะคะ ที่ต้องพูดแบบนี้ก็คือว่าตอนนี้มีแต่หญ้านั่นเองกุหลาบแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ คุณลุงกำลังเอาหญ้าออกให้ ยาวยาวต้องถอน คือไม่สามารถที่จะเอาจอบเอาเสียมเข้าไป ถากถางได้ แต่ว่าถ้ามัน แน่นจริงๆนะ ถ้ามันแน่นจริงๆ มันก็ต้องได้เอาเสียมช่วยเหมือนกันเลยเนาะ หลายหลายครั้งที่ต้องผลัดวันประกันพรุ่ง เนื่องจากว่า ไม่มีเวลานะคะ ก็เลยไม่ได้ทำแต่พอมีเวลาก็ต้องรีบทำแล้วเนาะ นี่น้องไหมทองก็ยังอยากเล่นยังออกมาเล่นไล่จิ้งจกจิ้งเหลนตัวเล็กๆอยู่กับตานะคะ สวนมันรกมันก็จะมีจิ้งจกน้อยจิ้งเหลนน้อยจิ้งเหลนป่านะคะ มันก็มาอยู่ตาม กระถางดอกไม้ โอ้โห เยอะนะคุณลุงหญ้ามันยาวๆ ต้องหอบออกมาไว้ข้างนอกแล้วไปทิ้ง นี่แหละมันรกป้าก็เข้าไปแต่งกิ่งกุหลาบ ไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้แต่งกิ่งกุหลาบ เข้าได้เข้าไม่ได้ป้าก็ยังไม่ได้เข้าแหละตอนนี้ ก็มาดูคุณลุง น้องไหมทอง ไหมทองก็ยังตามติดอยู่ด้วยนะ เวลานั้นก็ไป อยู่กับลูกให้นมลูก แต่ตอนนี้ไม่ค่อยจะให้นมลูกแล้ว เราต้องให้อาหารหมาน้อยแล้วนะคะ ทีนี้ไหมทองก็นี่ขุดจอมขุดเดี๋ยวถ้าเอาไว้2 3กับไหมทองนี่มันจะเป็นยังไงคุณลุงเวลามันขุด <laughs> ไหมทองไม่เอาลูกไม่ขุดไม่ขุดนะคะ อย่าฝึกให้ลูกขุดเด้อไหมทอง ไม่เอานะคะ ขุดนี่ไม่ได้อยู่กับยายเด้ พาลูกขุด ไม่ได้อยู่กับยายเด้ เดี๋ยวป้าพาไปดูดอกไม้อีกนะคะ อันนี้ดอกเพชรหึงที่บานเยอะแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่สุดนะคะ ช่อใหญ่งามนี่นะคะ ยังไม่สุดยังเหลือ อยู่ข้างบนอีกอยู่นะคะ เนี่ยยังเหลือช่อที่ตูมที่ยังไม่บานอยู่ข้างบนอีกนะคะ แต่ว่าเป็นช่อใหญ่แล้วนี่อีกมุมนึงนะป้าถ่ายอีกมุมนึงนะคะ ก็เห็นช่อใหญ่สวยงามเลย เดี๋ยวไปดูมุมนั้นบ้างนะคะ โทรศัพท์ปิดไม่ได้ อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งจะเห็นชัดกว่านะคะ มุมนี้จะเห็นชัดกว่า แต่ก็ทรงพุ่มไม่ค่อยเห็นเท่ากับ ทางด้านนู้น แต่ว่าจะเห็น เยอะลงมาเป็นลำต้นลงมาถึงข้างล่างนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็จะมีดอกใช่ไหมคะ มีดอกขึ้นไปตั้งแต่ อันนี้นะคะ มีดอกขึ้นไป ตามช่อดอกที่ยาวขึ้นไปเรื่อย แต่ดอกก็จะอยู่ระยะห่างนะคะ แรกๆนะคะ พอขึ้นไป จะถึงยอดมันก็จะถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้น แล้วก็เป็นพวงใหญ่แบบนี้นะคะ พวงใหญ่สวยงามแบบนี้นะคะ มือไม่นิ่ง ป้าไม่ได้ใช้ขากล้องนะคะ ตอนนี้ มันก็เลยขยับขยับมือไม่นิ่ง ให้ดูช่อดอกสวยงามนะคะ อันนี้คุณลุงก็ เอาหญ้าออกจากสวนกุหลาบให้ป้านะคะ เริ่มเห็นต้นกุหลาบบ้าง แต่ว่ามันก็เหลือไม่เยอะเนาะ ที่ตายไปก็จะมีมันมีที่ว่างลง มันไม่ติดนะคะ มันตายก็หลายต้นเหมือนกันนะเนี่ยกุหลาบ ก็เลยเรียกในนามนะคะ เรียกในนามไปก่อนว่าสวนกุหลาบ เดี๋ยวเอากุหลาบมาลงอีก ป้าก็จะพยายามปลูกจนกระทั่งมันมีกุหลาบอยู่เต็มสวนเหมือนเดิมนะคะ ที่ตายไปก็ต้องเอามาแทน ที่เหลือไว้หลอมแหลมก็ต้อง บำรุงต้นเอาไว้นะคะ เดี๋ยวคุณลุงเอาหญ้าออกเสร็จแล้วเห็นว่าเป็น สวนสะอาดแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ โอ้ ดอกกุหลาบสวยกำลังจะโรยแล้วนะคะ วันนั้น ป้าก็พามาดูคุณลุง ทำความสะอาดสวนกุหลาบให้ป้าเสร็จแล้วนะคะ ก็มองเห็น ต้นกุหลาบเหลือบ้าง แต่ไม่เยอะก็มองเห็นกระถางของบอนสี ซึ่งเมื่อเช้านี้หญ้ารกมากมันมองไม่เห็นนะคะ แต่ตอนนี้ก็ เอาออกบ้างแล้ว คุณลุงก็เด็ด ใบของว่านออกบ้างนะคะเนี่ย เพราะว่าใบของว่านนี่ค่ะ เยอะมากเลยแบบนี้ แล้วคุณลุงก็เด็ดมันออกบ้าง เพราะว่ามันหนาเนาะ ก็ได้มองเห็นกระถางของ บอนสีสวยงามแล้วนะคะ ก็มองเห็น สวนของกระเจียว เนาะ แต่ก็ยังเหลือฝั่งทางนี้นะคะ ยังเหลือฝั่งทางนี้นะคะ ที่ ยังมีหญ้ารกอยู่เยอะนะคะเนี่ย ก็ต้องค่อยๆเอาออกไปค่อยๆถอนออกไป เรื่อยๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็ยังเหลือรกอยู่เยอะ นี่นะคะก็ยังเหลือรกอยู่ยังมองเห็นหญ้ารกอยู่ก็เยอะนะคะ ก็ต้องทำกันต่อไปนะคะ กระถางโป๊ยเซียนแล้วก็เฟื่องฟ้าของป้า ตอนนี้ก็อยู่ท่ามกลางหญ้าที่รกมากนะคะ คุณลุงก็ต้องมาค่อยๆทยอยตัดหญ้า เนี่ยกระถางเฟื่องฟ้าก็ หญ้าขึ้น เยอะนะคะ ก็ต้องเอา คุณลุงก็ต้องเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้ารกนี้ออก มันไม่โอเคสำหรับที่จะเอากระถางดอกไม้ชนิดนี้มาใส่ไว้นี่นะคะ หญ้าท่วมเลยป้าคงต้องหาที่จะย้าย กระถางเหล่านี้ออกจากสนามหญ้าอีกแล้วล่ะ มันไม่งามนะคะมันไม่โอเค ดอกก็ยังไม่เห็นนะคะว่าเป็นดอกยังไงนะ ดอกก็ยังไม่เห็นเลยว่ามันจะเป็นดอกแบบไหนมันเห็นแต่มีต้นขึ้นมานะคะ ที่ป้าเอาหัวมาปลูกมีสองชนิด ชนิดนี้เขาบอกว่าเป็นทิวลิปมันไม่น่าจะใช่นะ ป้าดูต้นของมันมันไม่เหมือนต้นทิวลิปเนาะ มันน่าอุ้ย ตกหลุม มันน่าจะเหมือนดอก ลิลลี่หรือเปล่า มันน่าจะเหมือนต้นลิลลี่มากกว่าที่จะเป็นทิวลิปนะคะเนี่ยแต่ป้าสั่งหัวทิวลิปมานะ แต่พอมาดูลำต้นมันคล้ายๆใบของลิลลี่นะคะเนี่ย ว้าวหวังว่าจะออกดอกมาให้ดูไม่ว่าจะเป็นทิวลิปหรือลิลลี่ป้าก็ชอบทั้งนั้นแหละนะคะ ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆนะคะสวัสดีค่ะ